ไม่โกนะ ซองสิ่งก่อนเราไปเลยตัวดำเราไปเลยตัวดำโอ้นี่คือตัวดำตัวนี้คือตัวดำนี่ เขาซูซี่เลยเขาซูซี่เลยนะเขาซูซี่ เขาซูซี่นะตัวนี้คือตัวดำเป็นหัวไม่เหมือนกันนะนิ่นนิ่นแผ่นพยักเส้นเส้นซิงซิงหรือว่าพาคินตัวนี้นี่จนประเป็ดกอบเรืองเรืองเข้าที่นาชายชายยอดแว่นขึ้นบนเส้นปังปังต่อครั้งนักนักหลักหลักเวียงเวียงครั้งนักนักตัวนี้นะตัวนี้คือนิ่นนิ่นแผ่นแผ่นยักเส้นเส้นเชิงไอ้พยักเส้นซิงซิงหรือว่ากินกินโคโควะวะรินทอนทอนสะสะเกอเกอแดงแดง โอ้นี่เป็นไม่โคนะไม่โคนะไม่โคนะ ตัวดำนี่ปลาเป็ด เวียงเวียงนักนักแคว้นดีนะเวียงเวียงนักแคว้นดีตัวข้าวนี่ปลาเป็ดเย็นนะเย็นนะเย็นส่งข้อนี้เลยว่าตัวข้าวจะยาวว่าในปัตเตอร์ส่งข้อนี้เลยว่าตัวข้าวจะยาวว่าตัวดำนี่ส่งเขาจะสั้นว่าแต่อยู่ในว่าตัวดำนี่ส่งเขาจะสั้นว่าแต่อยู่ในว่า ก็สั้นสั้นไกบางว่าสีนะ ไม่ เราไปเลยตัวแดงตัวแดงเราไปเลยแดงตัวแดงกันที่ร้านนะตัวนี้คือตัวแดงตัวแดงตัวแดง ลูกเทลูกทิ้งตัวแดงตัวแดงนี่ลูกทิ้งทิ้ง ลูกเทตั้งโคน รอราคารอราคาราคา นิ่นนิ่นคมพยักพยักเส้นเส้นซิงหรือว่ากินกิน ตัวดำนี่ตอนแล้วตัวดำแล้วก็ไปเลยเข้าตัวดำตัวดำไปเลยเข้าตัวดำตัวดำก่อนนะนี่คือส่งเข้าตัวดำตัวดำนี่ส่งเข้าตัวดำตัวดำนี่คือส่งเข้าตัวดำตัวดำ นี่คือส่งเข้าตัวดำนี่คือส่งเข้าตัวดำตัวดำปีเล่นนะเดี๋ยวผมจะพาไปเลยส่งเข้าตัวแดงตัวแดงตัวแดงเดี๋ยวผมจะพาไปส่งเข้าตัวแดงตัวแดงแล้วเราไปเลยส่งเข้าตัวแดงเราไปเลยส่งเข้าตัวแดงตัวแดงกัน ตอนตั้งสองสองกันตอนตั้งสองสองกันเราพาไปเลยส่งเข้าตัวแดงกันล้านกันล้านพี่นะ ตัวนี้คือเข้าตัวแดงเข้าตัวแดงนี่เลยว่าจะยาวว่านะเข้าตัวแดง ยาวว่าว่านะ โอ้นี่เป็นไม่โกนะเป็นซองนับชิงเดิมพัน220,000 บาท 220,000 บาท รอราคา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  รอราคารอราคารอราคาตัวดำดำลมเดือดตัวดำตัวดำเดือดตัวดำเดือดราคาเลย
นี่คือตัวนินดำนิน
ป่าไปเลยตัวดำตัวดำป่าไปเลยตัวดำ ตัวนี้คือตัวดำตัวดำตัวนี้คือตัวดำตัวดำตัวนี้พยักพยักแซงแซงซิ่ง ว่าพากินนับ ราคาอยู่ตัวแดงราคาอยู่แดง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  แดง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 
ได้ใจ
แดงตกแดง แดงแดงแดง แดงสองสองแดงสองสองสี่สี่แดงสองสองสี่สี่ ต่อว่าดำมาแดงแดงไป ต่อว่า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 แดงอัดไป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  ไอ้แดงไอ้ดำติมติมไอ้แดงติมติม สี่รองไอ้ดำติมติมไอ้ดำกันกันดำดำไปแดงแดงมาละมา ไอ้ดำติมติมไอ้แดงไอ้ดำติมติมไอ้ดำติมติมเฮ้ยเฮ้ยตัวดำก็กลางก็เมนตัวดำก็เมนตัวดำก็ปลายก็แตกตัวดำก็กลางก็ปลายก็ปลายก็ตัวดำก็กลางปลายก็ปลายก็ปลายก็เมนก็เมน ตัวนั้นเองตัวกึ่งจอกดำติมติม นี่ไอ้ดำติมติมไอ้แดงไอ้ดำติมติมไอ้ดำก้มไอ้แดงไอ้แดงขึ้นมา ไอ้ดำไอ้ดำ ยืนจ้องจ้องจ้อง ยืนจ้องจ้อง ไอ้ดำไอ้ดำไอ้แดงติมแล้วไปไอ้ดำจีติมแล้วมา จ้องจ้องตัวดำนี่มันใจปลายก็ว่าแต่ก็ไม่กินไม่ก้มมันนะปลายก็ปลายก็ปลายก็แตกปลายก็แตกปลายก็ตัวดำนี่ปลายก็นะต่อต่อ ไอ้ดำไอ้ดำไอ้แดงไอ้ดำไอ้ดำมา จองกันไอ้ดำเต็มไปไอ้ดำเต็มแล้วไป สองเก้าเก้าแดงสองเก้าแดงแดงสองเก้าแดงแดงสองเก้าตัวดำเลวเลวเลวว่านะบายบายว่าเลวว่าตัวแดงเลวเลวจับว่านะพี่นะ ตัวแดงตัวนี้เข้ายาวกันนะตัวดำนี่เข้ากลางว่าจองจองกัน จองไอ้แดงทิมทิมไอ้ดำทิมแล้วมา ไอ้ดำทิมแล้วมาไอ้แดงทิมไปแดงไปแดงแดงไปแดงแดงไปไอ้ดำทิมมา เข้ากินนาลุนจมจมเร่ง ไอ้ดำทิมมาไอ้ดำไอ้แดงได้เฮ้ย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 ไอ้ดำไอ้ดำมาไอ้แดงมา เฮ้ยเฮ้ยไอ้ดำทิมเฮ้ย หกรอบ ไอ้แดงตื้อก็วัดก็วัดตัว หกตัวนะนะ ไอ้ดำทิมทิม แดงเดินเจ้ยนะ แดงต่อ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 ตัวดำเร็วเร็วมีอาการกันเร็วเร็วมีอาการกันนะ ตัวดำเร็วว่ามีอาการกันเร็วเร็วมีอาการราคานั้นร้อนดำต้อยเลย แดงต่อแป้งแป้งแดงแป้งแดงแดงแป้งแป้ง แดงต่อแป้งแดงแดงต่อแป้ง พันรอยรอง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  ก็มา จองไอ้ดำจี้ไปแล้ว เฮ้ย พันรอยรอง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  เบิร์นมารองรอง เฮ้ย ดำต้อย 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 เบิร์นมา เบิร์นมา ต่อ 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 ไอ้ดำต้อย ดำต้อย ดำต้อย ยอม ยอม ไอ้แดงจิ้มไป แดง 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 ดำต้อย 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 แดง จะเป็น จะเป็น ดำ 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 แดงได้มา แดง แดงได้มา แดงมาเดียว เดียว เกียร์ควายดำ ควายดำ เกียร์ควายดำ ควายดำ เกียร์ควายดำ ควายดำ อ้าว แดง ชนะเลย ชนะ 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 แดง ชนะ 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 ขาวผู้ไล่ ไล่ ใช่ ใช่ นับ ในบ้านสิงหนคร เป็นฝ่ายชนะ ใช้เวลาไป 4 นาที 4 นาที วัวต่อเป็นฝ่ายชนะ วัวต่อเป็นฝ่ายชนะ ตัวดำนี้มันมาต่อยยอมเอง มันมาต่อยยอม ตัวขาวตัวแดง ต่อเป็นฝ่ายชนะ ตัวขาวตัวแดง ต่อเป็นฝ่ายชนะ รอ รอ ไป ซ้ำ ซ้ำ วัวต่อไปคู่สาม แดงมั่งมีศรี พรานนับ หรือว่าแดงอวบ ชนกับโหนดงามเพชร เพชรอันดา มหาชัย หรือว่าเจ้าเพชร ชิงเงินเดิมพัน 420,000 บาท
คู่ต่อไปคู่สาม รอ คู่ต่อไปคู่สามเลยพี่
ขึ้นมารอง รอง รองวันนี้